พอใกล้จะถึงวันสงกรานต์พ่อเจมส์กับน้องเจฟนี่ก็หายเงียบไปเลยแม่สาวนี่สงสัยว่าพ่อเจมส์เนี่ยจะต้องอยู่ในอู่รถแน่ๆเลยโอ้ยเดินเข้ามานี่อู่รถพ่อเจมส์นี่รกรกพอแม่สาวเดินเข้ามาแม่สาวนี่ถึงผงะเห็นพ่อเจมส์อยู่ใต้รถเกี่ยว
โอ้
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาอาจารย์เทงจะอาจารย์เทงจะโอ้โถอาจารย์เทงจะอาจารย์เทงจะแม่สาวกำลังจะบอกเลยว่าเดี๋ยวให้พ่อเจมส์เข้าไปทำงานก่อนเจมส์นี่ทำแม่สาวเสียแผนซะได้สรุปวันนี้พ่อเจมส์เขาจะทำงานอย่างจริงจังหรือเขาจะทำไปเล่นไปกันแน่โอ้พ่อเจมส์นี่ขยับรถเกี่ยวออกจากอู่ทีไรไอ้ขาวนี่เป็นต้องวิ่งซ่านรอบรถทุกวันนี้ไอ้ขาวเขาไม่ธรรมดาเขามีเสมียนมาด้วยเพราะว่าพ่อเจมส์สตาร์ทรถเกี่ยวทีไรไอ้ขาววิ่งวนทีไรก็ไม่เคยได้หนูสักทีแม่สาวบอกเลยก็แล้วกันว่าวันนี้พ่อเจมส์เขาขยับรถเกี่ยวมาล้างเพื่อที่จะไหว้วันสงกรานต์ไม่ทันไรพ่อเจมส์ขับรถอีแต๊กมาอีกแล้วแล้วสรุปมันเป็นยังไงแล้วพ่อเจมส์ขยับรถเกี่ยวไปถึงที่ร้านปุ๊บฝนก็ตกปั๊บและทีนี้รถเกี่ยวก็สตาร์ทไม่ติดพ่อเจมส์จะต้องมาหาแบตเพื่อที่จะเอารถเกี่ยวกลับบ้านอีกโถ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 พอพ่อเจมส์ใส่แบตรถเกี่ยวเสร็จปุ๊บฝนก็ดันหยุดตกซะงั้นแม่สาวบอกเลยว่าวันนี้พ่อเจมส์เขาไม่ได้มาล้างรถเกี่ยวเพียงคนเดียวเท่านั้นแล้ววันนี้ยังมีรถเกี่ยวของลุงบอยระเบิดเป้าของน้องเจฟมาล้างด้วยแม่สาวบอกเลยว่างานนี้ลุงบอยระเบิดเป้าเขาไม่ธรรมดาเขาส่งพระเท่าอึมพึมกับกอดซิลล่าหมาน้อยมาช่วยล้างว้าวไม่ธรรมดาวันนี้แม่สาวเห็นลุงบอยถอดเสื้อมาแม่สาวถึงก็ตกใจวันนี้ลุงบอยเอาจริงเอาจริงทีนี้พ่อเจมส์ก็ยอมแพ้ไม่ได้หันซ้ายหันขวาเอาสายยางฉีดน้ำใส่รถเกี่ยวใหญ่โตงานนี้พ่อเฒ่าอึมพึมเขาก็ไม่ยอมแพ้เหมือนกันเอามือจกจกขี้ดินแล้วก็เอาสกุไลเสียบเสียบเข้าไปงานนี้แม่สาวยืนดูไม่ถึง5
พ่อ โอ้ ที ที พูด พัง แม่ แล้ว และ และไม่ อู้ ที่ และ โอ้
นาทีแม่สาวก็รู้เลยว่างานนี้เอาเรื่องเอาเรื่องและตอนนี้ก็ถึงเวลาที่หัวหน้าช่างเจฟเขาจะต้องออกตรวจงานโอ้แต่แรกแม่สาวก็คิดว่ามีแต่ไอ้ขาวที่ไม่ธรรมดามีเสมียนมาด้วยแต่วันนี้หัวหน้าช่างเจฟเขาก็เอาเสมียนมาด้วยเหมือนกันเอาแล้วเอาแล้วทีนี้หัวหน้าช่างเจฟเขาก็นั่งคุมติดกับรถเกี่ยวเลยแล้วคนอย่างพ่อเจมส์เนี่ยจะอู้งานได้หรือเปล่าเมื่อพ่อเจมส์เขาเห็นหัวหน้าช่างเจฟมาคุมงานทีนี้พ่อเจมส์ก็ต้องรีบล้างรถเกี่ยวใหญ่เลยเอ๊ะแม่สาวหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังแล้วลุงบอยระเบิดเป้าของน้องเจฟเนี่ยไปไหนตอนแรกเนี่ยแม่สาวเห็นลุงบอยระเบิดเป้าขับรถมอไซค์ถอดเสื้อมาแม่สาวกะว่ายังไงวันนี้ลุงบอยก็ต้องลงมือทำงานเองเมื่อแม่สาวสงสัยแม่สาวก็ได้ไปทาบทามกับลูกน้องของลุงบอยว่าลุงบอยระเบิดเป้าเนี่ยไปไหนไปไหนคำตอบที่แม่สาวได้มานั่นก็คือลุงบอยระเบิดเป้ามาส่งรถเกี่ยวเฉยๆไม่ได้มาช่วยล้างโถโถโถอย่างที่แม่สาวคิดไว้เลยลูกน้องของลุงบอยบอกว่าถ้ามีลูกพี่อย่างนี้ขอไม่มีซะดีกว่าแม่สาวเผลอคุยแป๊บเดียวหัวหน้าช่างเจฟเขาก็ลงมือล้างรถเกี่ยวเองเลยอ้าวแล้วอย่างเงี้ยพ่อเจมจะทำยังไง
และ โอ้โห เอา แล้ว แต่ ก็ และ เป็น พอ ล้างไป
ล้างมาน้ำเข้าจมูกเข้าปากทีนี้หัวหน้าช่างเจฟเขาก็บอกว่าไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วขอเปลี่ยนงานดีกว่า